คือผมเนี่ยนะครับจะมองแตกต่างจากคนอื่นๆ คนอื่นๆคิดว่าคุณทักษิณคงได้ยานีคงสู้ แต่ว่าคนที่เคยเห็นคุณทักษิณกันมายาวนานนั้น ผมเชื่อตรงกันข้ามนะ ถามว่าทำไมคุณทักษิณจึงออกสื่อถี่มาก ทั้งการพูดการกระทำทุกอย่างเต็มคาราเบล ใครจะติดใจเรื่องครอบงำอะไร ไม่สนใจทั้งนั้น ผมนี่คิดง่ายๆเลยความจริงไม่ได้สลับซับซ้อนนะ เพราะว่าอยู่ในเวลาที่คุณทักษิณจะต้องชั่งใจว่าจะอยู่หรือจะไป คือสถานการณ์เนี่ยนะครับ กรณีเรื่องของเอาเรื่องคุณทักษิณก่อน จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าออกงานถี่
อืม
ผ่าทางตันก็แล้ว
ใช่ค่ะ
ปลดล็อกอนาคต
อืมประเทศไทยอืม
ก็แล้ว นะครับ ไปตั้งแต่ทอดผ้าป่าก็แล้ว
เททองหล่อ
เททองหล่อพระ
<chuckles>
แล้วก็จะเข้าร่วมดินเนอร์
ค่ะ ดินเนอร์
กับพรรคร่วม
<chuckles>
ไม่ต้องสนใจอะไรใดๆทั้งสิ้น
อืม
ถามว่าทำไมคุณทักษิณจึงออกสื่อถี่มาก
ค่ะ นี่ยังไม่รวมบ้านพิษด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านั้นก็หลังจากผ่าทางตัน รุ่งเช้าก็ไปบ้านพิษณุโลก เรื่องพาตีธรรม ทั้งการพูดการกระทำทุกอย่างเต็มคาราเบลนะครับ ไม่เกี่ยวใครจะติดใจเรื่องครอบงำอะไร ไม่สนใจทั้งนั้น มีคนก็มาถามผมเหมือนกันว่าคิดอย่างไร ผมนี่คิดง่ายๆเลยความจริงไม่ได้สลับซับซ้อนนะ เพราะว่าอยู่ในเวลาที่คุณทักษิณจะต้องชั่งใจว่าจะอยู่หรือจะไป เพราะนี่นะครับ แม้ว่าคดีเรื่องหนึ่งหนึ่งสองที่ศาลอาญาได้นัดหมายวันที่ ยี่สิบสอง สิงหา ก็ยังเป็นศาลชั้นต้น
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องที่จะต้องซีเรียสกับคุณทักษิณก็คือเรื่องกรณีชั้น สิบสี่ และก็มีเรื่องของคุณอุ๊งอิ๊งในศาลรัฐธรรมนูญ ที่ผมเคยวิเคราะห์นะครับ เป็นการคาดการณ์กันว่า เรื่องของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับ จะเกิดหลังคุณทักษิณ
อืม
นะครับ ก็คือว่าเรื่องคุณทักษิณสองเรื่องนะครับ เรื่องหนึ่งจะอยู่หลังคุณอุ๊งอิ๊งคือเรื่องคดีหนึ่งหนึ่งสอง ยี่สิบสอง สิงหา เรื่องของคุณอุ๊งอิ๊งจะต้องถัดลงมา ก็ดูปฏิทินคิดเล่นๆนะครับว่าของคุณอุ๊งอิ๊งน่าจะอยู่ประมาณสัก สิบสาม สิงหา
อืม
ส่วนกรณีชั้น สิบสี่ ของคุณทักษิณ น่าจะก่อน คุณอุ๊งอิ๊ง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับแค่สัปดาห์แรกของเดือน หรือเข้าเริ่มต้นสัปดาห์ที่สองเนี่ย
อืม
คุณทักษิณจะต้องตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นจะเห็นได้อย่างชัดอย่างชัดเจนว่า คุณทักษิณไม่ยีนังขังขอบละ นะครับจัดเต็มอยากจะพูดอะไรก็พูดนะครับอยากจะทำอะไรก็ทำไม่กระมิดกระเมี้ยนออกสื่อสัมภาษณ์พร้อมทุกอย่าง
อืม คุณจตุพรไม่คิดว่าไทม์ไลน์คดีชั้น สิบสี่ เร็วไปเหรอคะ เพราะว่า
ไม่เร็ว
อ่า ไต่สวนอันสุดท้ายวันที่ สามสิบ กรกฎาคมใช่ไหมคะ
เพราะเป็นระบบไต่สวนไง
เอ่อ
ระบบไต่สวนเนี่ยปกติแล้วไต่เสร็จสั่งได้เลย
อืม
เหมือนอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังอะผมไต่เช้า บ่ายก็สั่งแล้วเพราะว่า
อ๋อ
ศาลก็นะครับฟัง รวมทั้งหมดเจ็ดนัดนะครับ ก็ไต่ตามลำดับก็เห็นตามลำดับมันไม่ใช่เป็นการพิจารณาคดีใหม่ เช่น
อืม
นะครับเรื่องคดีหนึ่งหนึ่งสอง
อืม ของคุณทักษิณ
ซึ่งเป็นระบบกล่าวหา
อืม
เป็นการพิจารณาลับเนี่ย นะครับก็ใช้เวลาเดือนเศษๆนะครับก็แม้ว่าฝ่ายจำเลยจะไม่ได้ใช้สิทธิ์อีกสามนัดก็ตาม
อือฮึ
ศาลก็นัดหมาย นะครับนั่นคือการวินิจฉัย ตามระบบกล่าวหา ส่วนที่ศาลฎีกาแผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนั้นเป็นระบบไต่สวน ซึ่งศาลไต่เอง
อืม
ศาลเนี่ยนะครับจะซักไซ้รายละเอียดต่างๆนะครับแล้วก็ นะครับศาลก็ประมวลเรียงกันตามลำดับเพราะว่าพยานที่ศาลออกหมายศาลไปนั้นเนี่ย ก็มาให้การตามที่ศาลได้ ซักถาม ก็วิวัฒนาการตามลำดับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ศาลจึงไม่ได้เป็นการพิจารณาคดีใหม่ คดีคุณทักษิณเนี่ยจบไปแล้วแต่คุณทักษิณอยู่ในฐานะจำเลยอยู่นะ นะครับและก็โจทก์ก็คือทางปปช และทางอัยการ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม ในระบบไต่สวนนั้น ซึ่งวันที่สามสิบศาลอาจจะวินิจฉัยเลยก็ได้ แต่ผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับก็คงจะใช้เวลาแต่ไม่ได้ต้องใช้เวลายาวนาน เหมือนกับการพิพากษานะครับในคดีของศาลชั้นต้น
ซึ่งวันที่สาม
นะครับซึ่งเป็นคนละระบบกัน
สามสิบ นี่คุณจตุพรจำได้ไหมคะว่าเขา อ่า ศาลท่านนัด นัดไต่ ส่วนไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ
วันที่สามสิบพยานสุดท้ายก็คือคุณวิษณุเครืองาม
อืม
วันที่ยี่สิบห้าเนี่ยนะครับ แมตช์ถัดไปเนี่ย คือแพทยสภา
ซึ่งหลายคนคาดการณ์ว่าศาลท่านอาจจะมีการนัดไต่เพิ่มในส่วนของคุณอิงและคุณทักษิณด้วยก็ได้ใช่ไหมคะ
ก็ยังมีเวลาในวันนั้น
อื
นะครับวันที่สามสิบก็ยังได้ยินว่ายังมีคุณวิษณุเครืองามปากเดียวอยู่
ม อื
นะครับซึ่งถ้าศาลเห็นว่าเนี่ยนะครับว่าทางคุณทักษิณ
ม
หรือคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับหรือบุคคลอื่น สมควรที่จะมีการไต่สวน ก็ศาลก็สามารถออกหมายได้นะครับก็ขณะนี้ก็มีเวลากันอยู่ คือผมก็มองปรากฏการณ์ว่าอย่างไรก็ตามนั้นนะ แม้ว่าคุณทักษิณเนี่ยนะครับจะตอบคำถาม กับ สามบกนะครับว่าเป็นเรื่องการกระทำของเจ้าหน้าที่ก็ตาม แต่ว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับถ้าเป็นการกระทำความผิดนะ และถ้าพบว่าร่วมกันกระทำความผิดเพื่อไม่ให้คุณทักษิณได้รับโทษตามคำพิพากษา คุณทักษิณก็กลับไปสู่สถานะเดิม ไม่ใช่ว่าเจ้าหน้าที่ทั้งราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจกระทำความผิดแล้วคุณทักษิณรอด คือการกระทำผิดที่ว่าก็เพื่อไม่ให้คุณทักษิณได้รับโทษทางอาญาเมื่อคุณทักษิณยังไม่ได้รับโทษจริงก็ต้องกลับเข้าไป ที่เรือนจำเพื่อรับโทษตามคำพิพากษาและเป็นไปตามพระบรมราชโองการ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนั้นมีสิทธิ์ที่จะวิตก และเนี่ยครับก็ต้องลังเลเฉกเช่นเดียวกัน ถ้ามั่นใจนะครับคุณวิ่งก็ ยืนไปแต่อย่างไรก็ตามนั้น ในทางการเมือง เนี่ยครับลองไปถามความเห็นบรรดากูรูทั้งหลายเนี่ย ไม่มีใครคิดว่ารอดทักคน นะครับเพราะฉะนั้นก็เรียงกันตามลำดับ
ค่ะ
ส่วนคดีหนึ่งสองที่คุณทักษิณประกาศถึงความมั่นใจอะไรต่างๆ
อืม
ปัญหาว่าคุณทักษิณ จะอยู่ถึงวันฟัง ในคดีหนึ่งสองหรือเปล่า
เพราะถึงขั้นตัดในส่วนของ
เห็นไหม
พยานจำเลยออกไป
เพราะว่าความเป็นจริงพยานสองปากมันก็เพียงพอแล้ว นะครับรวมตัวเองด้วยเป็นสามอาจารย์ธงทองอาจารย์วิษณุ
อืม
นะครับก็เหลือเฟือแล้ว
อืม
คือหมายความว่าถ้าคนอื่นให้อัยการไปซักค้านทำไม
แล้วเหมือนพร้อมจะออกไปต่างประเทศเลยประมาณเนี้ยค่ะ
ไอ้นั่นเป็นความเชื่อของคุณทักษิณ คุณทักษิณก็เหมือนมีความเชื่อว่าถ้า ถ้าศาลเนี่ยนะครับยกเนี่ย
อา
ก็ถือว่าตัวเองไม่มีพันธนาการ
ใช่
ใดๆแล้วแต่ปัญหาว่าคุณทักษิณ จะอยู่ถึงวันที่ยี่สิบสองไหม เพราะนี่นะครับการออกงานถี่เนี่ย ถี่เกินก็เรียกว่าเกินความจำเป็น แม้กระทั่งงานเลี้ยงนะครับพรรคร่วมซึ่งคุณทักษิณสามารถคุยกับ
อืม
ในทางปฏิบัติก็เห็นว่าเรียกเข้าบ้านก็เข้ากันหมดอยู่แล้ว
อืม
นะครับแต่ว่า ครั้งนี้เนี่ยนะครับแสดงตนแสดงตัวอย่างครบถ้วน คือผมเนี่ยนะครับจะมองแตกต่างจากคนอื่นๆคนอื่นๆคิดว่าคุณทักษิณคงได้ยานีคงสู้แต่ว่าคนที่เคยเห็นคุณทักษิณกันมายาวนานนั้น ผมเชื่อตรงกันข้ามนะ
อืม
ก็ดูไปไม่กี่วันแล้วเนี่ย นะครับว่ามันเป็นไปตามอย่างที่ว่ากันหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะหลากหลายเรื่องราวที่เราเห็น นะครับ ว่าการกล่าวหากันไปกันมาเนี่ย ของทางฝากนะครับของอังเคิลเนี่ยหมัดตรงทุกทุกตอนนะ แล้วก็สาหัสสากรรจ์
อืม
นะครับทีนี้ผมก็มองว่านี่นะครับอย่างไรก็ตามนั้นนะ บางเรื่องเนี่ย มันที่คุณทักษิณไม่ชี้แจงเนี่ย เป็นเรื่องที่ที่หนักหนา
อืม
ส่วนเรื่องอื่นๆนั้นเนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตามที่ลุกลามกันมาถึงสถานการณ์ ของชายแดนขนาดนี้เนี่ยอารมณ์คนไทยเนี่ย ยังนะครับผมว่าไม่สบายใจ ไม่ว่าจากทุ่นระเบิดแล้ววันนี้ก็พบเพิ่มอีกสองเนี่ยนะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนั้น การที่ฟากทั้งกัมพูชาฟากไทยเนี่ย นะครับคนสองชาติเนี่ยเริ่มเป็นจุดนัดพบที่ปราสาทตาเมืองทมเนี่ย นะครับผมไม่รู้ว่าวันไหนเนี่ยยังไงมันก็ดูอารมณ์แล้วเนี่ย นะครับการเป็นแสดงออกซึ่งความรักชาติเนี่ยนะครับ ผมว่านะครับไม่ไม่รู้ว่าจะทนกันได้ถึงวันไหนถ้าดูอาการ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ในแต่ละเรื่องที่เราเสนอความเห็นกันไปตั้งแต่ต้นว่า เมื่อทั้ง เอ็ม โอ ยู ปี สี่สิบสาม ก็ไม่มีใครปฏิบัติเนี่ย
อืม
เอ็ม โอ ยู ปี สี่สิบสี่ ก็สุ่มเสี่ยง ความเป็นจริงก็ควรจะยกเลิกไปเสีย นะครับแล้วก็ถ้าตั้งหลักได้ก็มาว่ากันใหม่ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดนั้น เราต้องมีรัฐบาลที่ไม่ได้อยู่ภายใต้อานัตเพราะว่าดูอาการแล้วเนี่ยนะครับทางฝากทางฝากของอังเคิลก็ยังมีของอีกมาก
อืม
นะครับ ซึ่งแน่นอนที่สุดนั้นเนี่ย การตัดสินใจสถานการณ์เรื่องความมั่นคงนั้น จะต้องเนี่ยนะครับคิดกันอย่างรอบคอบกันพอสมควร กับสถานการณ์ที่มัน มันอะไรก็เกิดขึ้นมาได้กับนี่นะครับเหตุการณ์ต่างๆเพราะอารมณ์เนี่ยนะครับแน่นอนที่สุดถ้ามันตูมตามขึ้นมาอีก นะครับอารมณ์ความรู้สึกแรงกดดันจากประชาชน ไปยังกองทัพนี่จะสูงตามลำดับ
เพราะตอนนี้บิ๊กเล็กก็เริ่มบ่นแล้วเหมือนกันนะคะ ว่าแข็งไปก็ไม่ดีอ่อนไปก็ไม่ได้ <chuckles> เจอแรงกดดันทั้งสองฝ่าย
คือ คือแรงแรงแรงเหวี่ยงคือต้องยอมรับความเป็นจริงว่า อารมณ์เนี่ยนะครับกัมพูชาอย่างที่บอกเขาอยู่กับชาตินิยม ของเราเนี่ยนะครับความรักชาติบ้านเมืองกับประเทศที่เสียดินแดน เสียไม่รู้เนี่ยนะครับเสียจนไม่มี นะครับ ไม่มีอะไรให้เสีย ก็คือหมายความว่า มันต้องแลกกันทุกอย่างแม้กระทั่งชีวิตแล้วล่ะเพราะว่า แผ่นดินนั้นเนี่ยนะครับถ้ามันมันเสียอีก มันทุกคนมันรับกันไม่ไหว เพราะฉะนั้นกรณีพิพาทไทยกัมพูชานั้นมันจึงเป็นอารมณ์ร่วม เพราะฉะนั้นปรากฏการณ์ของพี่น้องประชาชน เมื่อ ยี่สิบแปด มิถุนายนเนี่ย เราก็เห็นว่านะครับพลังอันนั้น นะครับเป็นการบอกกล่าวกับสถานการณ์ณขณะนี้เนี่ย ความเป็นจริงเนี่ยนะครับ การชุมนุมที่กรุงเทพอาจจะเร็วกว่าที่คิด แต่เราก็ได้นัดหมาย นะครับวันที่ ยี่สิบสาม นี้เป็นการประชุมปรึกษาหารือกันกับคณะเดิม
ยังไม่ได้นัดชุมนุมรวมตัวอะไรนะคะ
ยัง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 
อืม
นะครับก็ ก็จะได้มาร่วมประเมินสถานการณ์ อย่างที่เราได้บอกนะครับว่า คราวนี้เราไม่มีใครเป็นผู้นำ นะครับเป็นความเห็นร่วมกัน ว่าควรจะทำอย่างไร ภายใต้สถานการณ์ซึ่ง มันก็มีความกดดัน มากขึ้นมากขึ้นตามลำดับณขณะนี้ แล้วก็อารมณ์ของคนไทยนั้นนะครับก็ชักจะไม่ไหว แม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องสีกานู่นนี่นั่น นะครับกับคณะสงฆ์ตามลำดับแต่ว่าเรื่องดินแดน ถือว่าเป็นเรื่องที่ที่คนไทยมันมันแบกรับความกดดันนี้ไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้ก็รอกันอยู่ว่าจะไปถึงระดับสมเด็จหรือเปล่า <laughs> สายสายนี้ที่เขาจับตาดูกันอยู่
คือ คือคือปัญหาก็คือหมายความว่า ไม่ต้องทำอะไรกันแล้ว แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับมันก็ควรจะ จบในคราวเดียวกันนะ คือหมายความว่าเอ่อเอ่อเอ่อมันมันจะได้มันมันจะได้ไปทำเรื่องอย่างอื่นแล้วก็ถ้าจะฟื้นก็จะฟื้นในคราวเดียวกัน
ถือล้างล้างไว้ซะทีเดียวอย่างนี้ใช่ไหมคะ